สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องเศษ LifeStyle By ศราวุธอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ผมไม่ได้ทำเองนะวันนี้ ผมมี ผู้มีความรู้ที่เยอะกว่าผมทำก็คือ <laughs> นี่ครับ นี่
ครับท่านผู้ชม ผมคิมเพื่อนวุฒินะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา สอนทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างง่ายๆเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ ที่หาได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำเราเอาเชื้อนั้นมาขยายต่อเพื่อใช้ในงานเกษตรโดยทั่วไปนะครับ ประโยชน์คือ 1 ตรึงไนโตรเจนในดินทำให้พืชสามารถใช้ไนโตรเจนบนผิวหน้าดินได้เต็มที่ 2 ขึ้นชื่อว่าจุลินทรีย์ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้กลายเป็นฮิวมัสพร้อมที่พืชจะเอาไปใช้งานได้ 3 ความสามารถพิเศษของตัวนี้คือ ช่วยลดก๊าซไข่เน่าที่เกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุได้ครับ พวกขี้สัตว์สดๆอย่างเงี้ยใส่ต้นไม้เงี้ยคุณจะเห็นว่าตายเพราะนั่นมีก๊าซไข่เน่าที่ยังระเหยไม่หมดตัวนี้จะช่วยย่อยสลายและดูดซึมก๊าซไข่เน่าได้หมด เร่งกระบวนการการหมักเพิ่มขึ้นครับเดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีทำเลย
เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนคนนี้ผมทำให้ดู
ครับก็วันนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ครับเตรียมอะไรบ้าง
ว่า
1 ขวดน้ำขนาด5ลิตร ใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาตินะครับผมจะเป็นใช้น้ำจากสระที่โดนแสงแดดนะครับที่มีปลาว่ายอยู่ 2 เราเตรียมไข่ไก่1ใบใช้ไข่เบอร์เล็กสุดก็ได้ประหยัด 3 หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่อเชื้อเป็นแล้ว1เดือน
เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าน้ำที่กรองจากน้ำจากสระเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงพี่คิมอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจหน่อย
น้ำที่กรองจะไม่มีตัวจุลินทรีย์อยู่ครับจะเป็นน้ำสะอาดเกินไปจุลินทรีย์จะไม่สามารถอยู่ได้ ส่วนน้ำที่สระจะมีจุลินทรีย์อยู่แล้วเราคือมาขยายเชื้อมาต่อเชื้อจะง่ายกว่าครับ
เราก็ไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เชิญครับ
ขั้นแรกเราเตรียมน้ำ5ลิตรต่อจุลินทรีย์1ลิตรที่เราจะต่อครับแล้วก็ เทน้ำขอเทน้ำออกหน่อยนึง เราทำการเตาะไข่ก่อน ใส่ถ้วยทำเหมือนไข่เจียวครับแล้วก็ตีให้แตก เปลือกไข่นี่เราไม่ต้องทิ้งก็ได้ครับเราใส่เวลาเราเขย่ามันจะได้ไปกวนก้นขวดนะครับมันจะเข้ากันได้ง่าย ตีไข่ให้เข้ากัน เทไข่ แล้วเราก็เติมหัวเชื้อ เราจะเติมไป1ลิตรนะครับ อย่าสูดดมนะครับ มันน็อกได้เลยครับ มันเป็นก๊าซไข่เน่า เราเติมไปประมาณ1ลิตรนะครับแค่นี้แหละครับ เขย่า ให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งในที่ กลางแดดนะครับทางที่ดีแกะสติกเกอร์ออกด้วยนะครับเพื่อจะได้รับแสงได้เต็มที่ แค่นี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบมีหัวเชื้อ ครับ ต่อจุลินทรีย์ได้แล้วเราต้องรอเวลาให้มันเชื้อมันเดิน ถ้ามีหัวเชื้อประมาณ2อาทิตย์ ตากแดดจัดทุกวันเขย่าทุกวันเปิดฝาทุกวันให้ระบายแก๊สออกครับ ประมาณ2อาทิตย์ถึง1เดือนสามารถนำไปใช้ได้เลย วิธีการใช้นะครับเราจะใช้100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
น้ำมันติด
เรากะเอานะครับกะได้จึ๊กหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ เราจะสาธิตโดยใช้พืชกระท่อมนะครับ เราลดทางโคน การลดทางโคนได้อะไร1จุลินทรีย์ตัวนี้จะลงเข้าไปสู่ดิน ตรึงไนโตรเจนในหน้าดินเพื่อให้พืชกระท่อมได้ใช้ไนโตรเจนได้เต็มที่2ย่อยพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆให้พร้อมใช้งานในรูปแบบของฮิวมัส เพื่อให้พืชได้ดูดซึมอาหารได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราพ่นทางใบ จุลินทรีย์ตัวนี้ในตัวมันจะตรึงไนโตรเจนไว้ เราพ่นทางใบเราเหมือนให้ปุ๋ยไนโตรเจนทางใบโดยผ่านจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ
สำหรับวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆสไตล์พี่คิมเขา ถ้าใครชอบก็กดถูกใจกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเราจะทำ คลิป เกี่ยวกับฮอร์โมนหรือจุลินทรีย์อีกเยอะแยะเลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ